เกิดเหตุเพลิงไหม้ป่าขึ้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ 23 บ้านไม้รูด อาสาสมัครสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด เขตไม้รูด และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด กำนันในพื้นที่ ช่วยกันดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้และไม่ให้ลุกลามไปยังหมู่บ้าน ไฟป่าได้ขยายวงกว้างเนื่องจากมีเชื้อเพลิงจากธรรมชาติ และเป็นป่าเสม็ดอย่างไรก็ตามนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดจึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆระดมกำลังกว่า 50 นายรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลคลองใหญ่เทศบาลตำบลหาดเล็กและองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดและอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตไม้รูดช่วยกันสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ใช้เวลาในการสกัดเพลิงนานกว่าหลายชั่วโมงจึงควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้นายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่เปิดเผยว่าเมื่อเวลา 15:30 น.ได้รับแจ้งจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ป่าเสม็ดบริเวณหมู่ที่ 1 บ้านไม้รูดตรงข้ามด่านศุลกากรที่ไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่ป่าเป็นป่าเสม็ดโดยบริเวณดังกล่าวมีบริเวณพื้นที่กว้างอีกทั้งมีลมกระโชกแรงทำให้ไฟนั้นได้ขยายเป็นบริเวณกว้างอย่างรวดเร็วทางอำเภอคลองใหญ่จึงได้เร่งตรวจสอบทันทีพร้อมด้วยปลัดอำเภอคลองใหญ่ระดมกำลังกว่า 50 นายจากนั้นนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดได้ทำการประสานขอรถดับเพลิงจากหน่วยต่างๆในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จำนวน 2 แห่งเพื่อเร่งเข้าสกัดไฟป่าดังกล่าวซึ่งขณะนี้ได้มีการควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วทั้งนี้ก็ได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ที่ให้เฝ้าระวังควบคุมไฟป่าที่อาจจะลุกขึ้นมาอีก